รับโรงเรียนทรายทองวิทยาค่ะขบวนต้อนรับโรงเรียนทรายทองวิทยาในปีนี้ค่ะมาโดยหกส่วนประกอบหกส่วนในส่วนแรกค่ะเป็นส่วนที่หนึ่งเป็นขบวนฟ้อนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเป็นการผ่านกาบกลอนทำนองอีสานในทำนองปราสาทไฟ ทำนองไทยพวนทำนองสุดสแนนและทำนองสารวันค่ะในส่วนที่สองนั้นนะคะเป็นกาบเซิงบุญบั้งไฟ ทรายทองวิทยาค่ะซึ่งเฮาได้รับเกียรติจากคุณครูหมอลำป่ายเข้มคุณครูรัชตพรจากรัฐผู้ชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคมได้ให้เกียรติในการประพันธ์คำร้องให้กับชาวทรายทองวิทยาในมือนี้ค่ะ ส่วนที่สามค่ะนำพาทุกท่านไปโพพอกับการนมัสการพระพุทธวารีรักษ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวอำเภอโพนทรายของเฮานะคะ ส่วนที่สี่ค่ะเป็นการลำเพลิน เชิญเที่ยวเมืองโพนทรายนะคะซึ่งการลำเพลินเชิญเที่ยวเมืองโพนทรายนี่นะคะจากคำประพันธ์ คำรองและก็ทำนองโดยนะคะคุณครูหมอลำปลาเข้ม เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนที่ห้าค่ะนะคะเป็นการฟอนมนต์นาดาทองล่องใจอายค่ะเป็นการล่องใจอายนะคะเป็นการฟอนหวานๆทำนองลำเพลินให้พ่อแม่พี่น้องนะคะได้มวนได้โย้ยนอนฟอนแอลกันไปพร้อมๆกันนะคะและส่วนที่หกค่ะนะคะเป็นเพลงล่านะคะซึ่งเพลงล่านี่ก็สิเป็นล่าเตยแบบจัดจัดเตยแบบคักๆนะคะให้พี่น้องนะคะได้รวมมวลสื่นพ่อเซลกันในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกทุกท่านค่ะที่สามารถส่งเสริมต่อยอดศิลปวัฒนธรรมของชาวโพนทรายนะคะของหมู่เฮาให้อยู่ยงคงกระพันให้อยู่ยงตลอดสื่อไปนะคะนะคะ ท่านพร้อมแล้วนะคะเข้ากับสีใดน้ำผ้าพีน้ำผ้าน้องนะคะตอนพี่ตอนน้องมาพบผ้าความงดงามความอลังการนะคะของศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามของชาวอีสานนะคะพ่อแม่พี่น้องพ่อมาน้องค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆแน่ ขอเสียงกรี๊ดแน่ พวกเขา ขบวนบอดรังโรงเรียนทรายทองวิทยา พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงเป็นแรงใจให้สักบาทเลยค่ะ สวัสดีน้องต่อแผ่นดินเป็นสยามเป็นมณีดวงงามผู้ใจย่ามมี องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทรงพระกรุณา สาธุวันทา ปวงประชาขมาหนองสาธุการพระพรเป็นมงคลเลิศสมอง หวยพระพรอันเลิศล้ำให้น้ำตนอยู่เจริญ แล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดวงดารา ดวงเกดวงดาเรมาริทารา เราทางป่าเทวดา นางอับสรพระพงศ์ โพธามา โพ ลงกับพันอยู่ยกสู่ พันของที่รัง นำทางเป็นขัดบางทุกกรกายประเทศไทย พวกเขา ผู้เฮาย่อสรรเสริญขอพระองค์ วันทนา ยาวสื่อ กันพระสิทธร บังลางทุกทุกทางเสด็จไป ที่ภาคไทย ทางที่สาเดิมที่องค์ที่ตุลงยังคงปกเกียรติทองไทยสีวิไลสยามแต่ทุกช่วงแค่ อวยพร สุขเสียงห้อยบ่เฮียงเฮียงบัง น้ำ สลองร้องให้สุขสุข รักหัวแก้วให้สุขแก้วทอง ทองให้สุขแก้วทอง
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนฟ้อนรำโรงเรียนทรายทองวิทยาขอพระองค์ทรงพระเจริญ พี่น้องเอ๋ยลูกสิขอกล่าวตามพ่อตำนานบุญใหญ่ บุญบั้งไฟโพนทรายในมือนี้นี่แท้มันมวลหลายทั้งหญิงชายผู้มาบอดขอพรพญาแถนซ้ายขอนำฝนต้นละทานไหลลงสู่แผ่นพื้นให้มีหน้ากับสุ่มเย็นให้ได้เห็นหน้าเป็นเขาที่เขาเก่าบ้านหลังหลายเสียงห้องเอิญให้มีตาน้ำฝนไหลลงมาให้ไทยมาได้ชุ่มเย็นสั่นแล้วพ่อแผนเอ้ยพ่อแผนเอ้ยมาเอาบุญบั้งไฟนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ คนเดิมเฮา โอ้ละน้อพอดีพ่อมัว สีทุก จะมีขบวน ให้สูงให้ทองแต่เก่า มาหงเตาเอาบุญตั้งไป เจ้าคนใต้มีกันหลายหมู่ รวมกันอยู่ใต้ท้องวิทยา ช่วยบูชาพญาแขกไทย เสียงเสลายบางก่อนมาลา สีทองงามเอาเสียงเปิดเปิด เป็นตาเอิงแท่น้อยสา ที่มานาเอาบังไฟแห่ มวนแท้เอาบุญเดือดโห ให้ฝนตกมีเขามีน้ำ พอเขาทำเพิ่นได้ทำนา เมืองคนใต้มาเด้อมา แม่ขบวนละบุญบังไฟลาน
ที่ต้องโอ้ยความเป็นมาตั้งแต่เขาโบราณเรากล่าวขานมา ความศรัทธาเลื่อมใส หลั่งไหลมาโฮมกองขอระดมจง เรื่องทองที่ไขก่อนออกว่าว้า พุทธว่ารีรังเข้านี่หนาความเป็นมาตั้งแต่กี่นี่แท้เป็นตั้งใจ พี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ๋ย
เป็นเป็นกรบวนดวงที่วารานีทรงทองราชา พระองค์จึงสถาปนาปกครองไทยมาพระจันทร์ลำพานใจเมืองมาแต่หลวงพระบางทรงให้แจ้งทางเป็นนครยาม ถือว่านครหลวงเวียงจันทน์สุขแสนสำราญบานเมืองผู้เจริญ อัญเชิญพระกุมารสถิตมหาสถิตแห่งไทยเมืองบูชา ที่พระแก้วมรกตลำคาอัญเชิญให้มาขอพระพุทธสิ พระแก้วเก้าด้านสู่ทิศทั่วแผ่นดินสักการะบูชา ชาวเมืองร่วมใจศรัทธาขอ มาโทมาลายอด ในสมัยรัชกาลที่ห้าพระบวรพระมหาพระสงฆ์ไทยคน นำเสลียงเพียงมาลานาโส ยังหอมที่ลมทิศหอก็บวน บ่ละบวนพอ ละบวนพอกยอมด้วยดอกตรงอันเชิญพระเจ้าพระบาทแห่งนครยาวจากอ่อนขบวนแห่งามสมผู้คนทางใดต่างก็มาชมชื่น จัดงานคืนฉลององค์สมโภชคนมากมายหลายแห่งแห่งสถานเหตุแก่การหาดป่าบัวซ้ายเมืองร้อยเอ็ดยิ่งใหญ่แห่งไปขอพรพระ พระครูบาหลวงแต่เจ้าพระพุทธวารีรังกันละเด้อผู้เจ้า ผู้เจ้าที่เพิ่นเขารังไทย ไรกราบไหว้บนต่อขอพรสารบวนจบก่อน ว่ามา แต่เพียงนี้
สาธุสาธุสาธุให้พระพุทธคุณพระพุทธวารีรังลูกเต่ายังกระบองพ่อพ่อพ่อใจแม่เด้อ มาได้
ลาจางว่าเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่างสีขาวขาว ใส่ทองมา อย่าเธอ อย่าเธอ ได้มาขอพร
<laughs>
เมื่อสิฟ้าฝนหลังลงมา ลงมาที่ใจทางแม่บ่ได้พบแม่มาแล้วจ้าน้องได้ขับน้องมีแม่บารมีใจก็อยากอยู่กัน มูเด้อมูเด้อมูเด้อ ลงดูอยู่บ่ได้ ผู้ลงดูอยู่บ่ได้ ฟังแน่ทองใจใจน้องบ่น้อยได้ ให้บังไหลแค่ได้ยางเห็นหน้า ให้คิดถึงแต่หน้ากู ให้คิดถึงแต่หน้ากู
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขบวนก่อนเราโรงเรียนไส้ทองวิทยา